สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว ดูสิ อ้วน เสียงพี่ๆหนูมาแต่เช้า เอ้ย มานั่งรอกันสุดหล่อฮะ หือพี่เหมียวก็มา ฮะอ้วน พี่ๆหนูมารอ แบ่งอาหารให้พี่หนูนะ เดี๋ยวหยิบกัน หยิบอาหารพี่เพชรก่อน อาหารหนู แบ่งพี่เหมียวกินฟ้าสว่างแล้ว เปิดเธอกัน พี่กาฟิวก็มา พี่เหมียวก็มาเนี่ยหนูอยู่นอกเนี่ย พี่ยกมาให้นี่แหละ นี่นี่ เออเออมากินกันตรงนี้อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอึ๊บพี่กาฟิวด้วย นะ สวัสดีพี่กาฟิวคนหล่อ ฮะหนุ่มหล่อของเรา หอมหน่อยหอมพี่หน่อย อ่ะดูพี่ดิฮะแบ่งพี่กินอาหาร ไอ้หนูจ้องจะมาฉี่ในบ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย ว่าไม่ต้องไปนู่นนะ เปื้อนสว่างแล้วค่ะ ท้องฟ้าระวงแล้ว พี่ฟิวกินข้าวกันก่อน พี่เหมียว เด็กๆกินข้าวเช้าก่อนนะคะ อึ๊บอีมานั่งกัน นั่งยองๆปวดเข่า <laughs> เฮ้ยหนูหนูท้องอีกเลยฮะ ตายแล้วต่างท้องอีกแล้ว พี่หนูมีน้องอีกแล้วมั้งเนี่ยอ้วน ไม่ต้องออกไปบนดินนะแต่เช้าเดี๋ยวเท้าเปื้อน เดี๋ยวมือเปื้อน เสียงนกก็มาล่อใจเหลือเกิน <laughs> นะแบ่งพี่ๆกินก่อนเดี๋ยว ขยับ ขยับเกือกก่อนอึ๊บ ใครมาพี่เหมียวมาโอ้พี่เหมียวอีกตัวนึงมา พี่กาฟิวเขาสาวสาวเขาสาวสองเขามีสาวสาวอยู่สอง สองนาง รอแล้วอ้วนไม่ต้องไปนะหนูเดี๋ยวพี่เหมียวก็มา อ้วน เดี๋ยวพี่เหมียวก็มากินข้าว ไม่ต้องลงไป พี่กาฟิวฮะสาวหนูมาอีกเหรอ ฮะ ไปละแสบแสบ เดี๋ยวไปดูแสบก่อนเดี๋ยวแสบข้ามไปฝั่งโน้น พี่เหมียวกินไปก่อน อ้วนอย่าไปนะหนู รถฝั่งโน้นเยอะ เช้าเช้า เออพี่แมวเขาก็มา อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มาให้พี่แมวเขามากินข้าว จุ๊บ โอ้แน่แน่ ดมก้น ไอ้หมูตอนของพี่เนี่ย มาแล้วนั่นไงพี่แมวลงมาแล้ว พี่แมวไอ้หนุ่มน้อยเอ้ยหนุ่มกาฟิว นอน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 เรียบร้อย ไปดิไปดูดิน้องไปไหนวะ ดูดิ น้องหนูไปไหน ฮะ อ้วน ไปแล้ว น้องพากันเที่ยวโอ้ยเย็นสบายมากเลยเช้านี้ อากาศสดชื่น เย็นอ่อนๆลมเย็นๆ ดูดิ ไปไหนวะไปไหนกัน โอ้ยหมอบแต่เช้าเลยเปื้อนไหมอ้วน โอ้ยลมเย็น กาฟิวพี่กาฟิวไป เดี๋ยวดิไปดูน้องนี่น้องอยู่ไหนวะ น้องหนูอยู่ไหนนะ หมอบอยู่ <laughs> สีเดียวกับพื้นเลย ใครวะใครวะ ใครเที่ยวไอ้อ้วนดีใจได้ออกเที่ยวแต่เช้า บรรยากาศนะคะ อะไรนะเนาะ อ้อนอ้อนอ้อน อ้อนพี่อ่ะ อ้อนพี่ เออเออรักรักรัก ขี้อ้อนหนุ่มน้อยกับฟิว อ่ะพี่อ่ะพี่ก็อ้อนพี่แล้วเว้ยอ้วนหมูตอน <laughs> ไป ไปเดินเที่ยวกันเนาะ ทำดูทำดูทำ ดูดิมีปลาเข้าเปล่า อ่อนใหญ่อ่อนใหญ่ หนุ่มน้อยกาฟิวสุดหล่อของเรา <laughs> เมื่อก่อนนะเขี้ยวเพชรตัวเล็กกันนี้อีกเท่าหัวนี่เท่าหัวพี่กาฟิลดูตอนนี้ดิ เมียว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  เอ๊ะอยู่ไหนนะ มัน เขี้ยว มีมาดูเด็กๆกันนะคะออกวิ่งเล่นแต่เช้า เด็กๆมากันเต็มบ้าน <laughs> เดี๋ยวนี่นอนพุงบาเลยหนู โอ้ยดูหลังดิ เนี่ย ดีใจ เดี๋ยวพี่ไปดูปลาฮะ ไปป่ะ ลองไปดูปลาในไฟดิ ได้ไหม ดูดิ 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 จะได้หรือเปล่า ปลาจะเข้าให้ไหม เอ้ยยา ทิ้งใส่ไว้ โอ้โห หนัก อ๋อ มีปลาช่อนลอยตายแล้วครับท่าน อันนี้ตัวใหม่ ยกขึ้นมาดูสิ ดูดิ ฟิวมาดูดิ ได้ปลาป่ะเนาะ ได้ปลาได้หอย ได้ปลาช่อน แต่มันตาย มันเน่าแล้วดิ <laughs> ไม่มา ฮะ เนาะ กลัวอะไรอะ <laughs> มันงง ปลาช่อนมันตายแล้ว มันเน่าแล้วด้วย เอาเป็นเหยื่อไว้เหมือนเดิม ไปไหนอะ ฮะ รีบกลับไง มีธุระไง ไงวะ ไงวะ กาฟิลงงเลยวะ ไงวะ ไงวะ กาวุ่นวายเลย มากันเต็มเลยทีนี้ ไป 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 นี่มันจุ๊จุ๊มันทุ่งจุ๊คุณพ่อสุดหล่อลูกดก คุณพ่อลูกดก คุณพ่อลูกดก ไป ไป โน่น ไป พี่เหมียวอีกตัวมา ทีนี้พี่เหมียวเขาจะมีสองตัวนะคะ ไหนหนู กินไป เออ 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 กินไป กินไป เออ หนูกินไปเถอะ อันนี้ก็คนละตัวกับตัวเมื่อกี้นะคะ พี่ปิดบ้านกันยุงเข้า กินไปหนู เออ เออ อย่าหยางพี่ล้วนนะว่าให้ลับเล็บเลย ลับเล็บยางพี่อะ หึ หึ อ้วน กลับบ้านยัง เพชร เล่นกับพี่หนูนี่นะ มา โน่นแสบอยู่โน่น โอเคกับบรรยากาศเช้าๆนี้นะคะ เด็กๆมากินข้าวกันแต่เช้า วันนี้มากันสี่มาสามรวมพี่อูอ้วนเขี้ยวเพชรเราเป็นสี่ <laughs> กาล้อกันอยู่เจียวเจ้า ไล่กันเอง สองตัวนี้เขาจะไม่ค่อยถูกกันพี่เหมียว เนี่ยสาวหนูวิ่งไล่ขัดกันแหละสาวห่วง นะพนมเนื้อหอม <laughs> ไปเดินเที่ยวกันไป จีเรียบร้อย ธรรมชาติ อ่ะเดี๋ยวลุยเลยดีมากจ้ะไปเลยดีมาก กลับแล้วไง ทามขนมกันดีๆอะเนาะ รู้ป่ะกาฟิล อ้าว เอ้ยไปอื้อในกระถางพี่ได้ไงล่ะนะดูดูดู ดูดูแสบ สวนบอลยามเช้าๆนะคะแดงๆน่ารัก เดี๋ยวดิ เด็กๆจะข้ามถนนกลับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มานั่งกันอยู่นี่เอง แน่พี่เหมียวตัวกลับบ้านแล้วนะ พี่หนูกลับแล้วแฟนหนูกลับแล้วไปแล้วข้ามไปแล้ว กลับนะ เออนอนเล่นกันไปก่อน โอเคค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีครับ สวัสดียามค่ะค่ะ เหมียว เหมียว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  ตัวนู้นไปแล้ววิ่งกลับบ้านไปแล้ว อันนี้ออนอันนี้ออนอันนี้ก็คือออนมันเคี้ยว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  มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยว โอเคค่ะไปหนูเล่นกันไปแล้ว พี่ไปอาบน้ำก่อนนอนเล่นกันนี่แหละเดี๋ยวไปดูแซบด้วยไปไหนแล้วเนี่ย การ้องกันเจียวจ้าโอ๊ยแมลงมันเข้าตา เพชร เข้าบ้านยังเนาะ ฮะ เข้าบ้านยัง ไป อ้วนเข้าบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวจะเปื้อนมากกว่านี้ พาไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวก่อน โอเคค่ะกับบรรยากาศยามเช้า เด็กๆมาหามากินข้าวกันแต่เช้าโอ้ยอากาศดีลมโชยๆวันหยุดนะคะ วันจักรีค่ะ สวัสดีเลยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดเที่ยวเดินทางปลอดภัยกันนะคะ อ้าวหมาอ้วนค่ะนี่สวัสดีท่านผู้ชมนะ เร็วเร็ว สวัสดีค่ะ